สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีพิจิก ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาพิจิก รับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิด สามารถดูตามราศีได้ และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกดาวประจำตัวตนของท่านคือตำแหน่งดาวอังคารนะคะ และดาวอังคารในช่วงต้นเดือนถึงวันที่ สิบสอง กันยายน ยังคงอยู่ในภพเรือนลาภะนะคะ จุดนี้ดาวอังคารได้ตำแหน่งมหาจักร ลาภะหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆที่จะได้มา โชคจากการเสี่ยงต่างๆ หรือว่าหมายถึงเรื่องของผลประโยชน์ที่นอกเหนือจากรายได้ประจำนะคะ และพอดาวประจำตัวตนมาอยู่ในภพเรือนนี้ตัวท่านแสวงหาในเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และพอวันที่ สิบสอง ดาวอังคารจะยกออกไป เพราะฉะนั้นในช่วงรอบระยะเวลาตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยาอาทิตย์จะเข้ามาสู่ภพเรือนลาภะ ดาวอาทิตย์ก็จะยกเข้ามาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน จุดนี้เรียกว่าเรื่องของการงานจะมีทิศทางสัมพันธ์ในเรื่องการเจรจาต่อรองบางอย่างเกิดขึ้นค่ะ ลาภะดาวพระพุธเป็นเกษตรเป็นมหาอุดนั่นหมายถึงเรื่องของสิ่งที่จะได้มามักได้รับแบบที่เรียกว่าเจ้าชะตาได้รับมาแต่ต้องมีความเหนื่อยเกิดขึ้นด้วยเช่นกันและช่วงรอบระยะเวลานั้นนะคะ ก็เรียกว่าดาวประจำตัวตนมาอยู่ในภพเรือนวินาศ มีความสัมพันธ์ทิศทางนะคะ ในเรื่องของการไปอยู่เบื้องหลัง หรือว่าเรื่องของการอาจจะมีความลับบางอย่าง มีโปรเจกต์ลับบางอย่างเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ ช่วงหลังจากวันที่ สิบสอง ดาวประจำตัวเมื่อยกมาสู่ราศีตุลในภพเรือนวินาศ จุดนี้อังคารได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ วินาศอุดมเกณฑ์นะคะ เป็นประเกษตรหมายถึงว่า บางสิ่งบางอย่างอาจจะมีทั้งเรื่องดีและเรื่องของความเสียหาย อาจจะมีทิศทางต่างๆที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของคนอื่นเข้ามาด้วยเช่นกัน จุดนี้ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนอริ ใครที่มีปัญหาสุขภาพรอบระยะเวลานี้มีเกณฑ์ที่จะได้รับการรักษาตัวเข้าโรงพยาบาล หรือว่าเรียกว่าท่านอาจจะมีเรื่องของบาดแผลเปิดเกิดขึ้นได้ อาจจะมีเรื่องของความประมาทเลินเล่อบางอย่างเกิดขึ้นได้นะคะ หรือมีทิศทางความเดือดร้อนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นสิ่งที่เคยเป็นความลับเคยปกปิดเอาไว้นะคะ อาจจะมาเป็นปัญหาเกิดขึ้นได้ หรือปัญหาบางอย่างอาจจะถูกหมกเม็ดเอาไว้ได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ พอวันที่ ยี่สิบแปด ดาวพระพุธจะยกมาอยู่ในภพวินาศด้วย จุดนี้ดาวพุธเป็นเจ้าเรือนลาภะ ดาวอังคารและดาวพระพุธกุมร่วมกันนะคะ ถือเป็นดาวคู่วิวาทะคู่ศัตรู เพราะฉะนั้นศัตรูเกิดเรื่องของอะไรได้บ้าง ใครที่มีปัญหาเรื่องการต่อรองบางอย่าง การพูดการเจรจา อาจมีเรื่องการถกเถียงการทะเลาะ หรือว่าอาจมีเรื่องของคดีความเกี่ยวข้อง วินาศในที่นี้เมื่อเป็นดาวร้ายกลุ่มร่วมกันก็เรียกว่าอาจจะมีความเสียหายเกิดขึ้นนะคะ และดาวพุธก็เป็นดาวมรณะมรณะวินาศนะคะ ดาวจากทุสถานภพมาอยู่ในทุสถานภพนั่นก็ถือว่าเป็นจังหวะดีที่จะได้มีโอกาสจบกับปัญหาเก่าๆที่เคยสร้างเอาไว้ หรือบางคนค่ะอาจจะมีเรื่องต่างๆให้ทุกข์ใจเกิดขึ้นรอบระยะเวลานี้ ก็ต้องตั้งสติกันเยอะๆ เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพิจิก รอบระยะเวลานี้จะมีหน้าที่รับผิดชอบหลายอย่างด้วยกัน มีภาวะความเครียดความกดดันและมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องทำให้ต้องคิดแบบเร่งรีบเข้ามาค่ะ แต่ให้จำไว้ว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ที่ดาวประจำตัวตนมาอยู่ในภพลาภะท่านมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของผลประโยชน์ การช่วยเหลือจากคนสนิทจากเพื่อนสนิท หรือการต่อรองเกี่ยวข้องกับเรื่องสิ่งต่างๆ มักจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้ ทีนี้เรามาดูในภพการงานของท่าน เจ้าเรือนการงานคือดาวอาทิตย์ อาทิตย์เกษตรนะคะ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดแต่ดาวอาทิตย์เล็งกับตำแหน่งดาวพระราหูเรียกว่าเกิดคราด ราหูเกษตราธิบดี ดวงดาวเกษตราธิบดีเล็งกันสองดวงดาวจึงอ่อนกำลัง เพราะฉะนั้นช่วงรอบระยะเวลานี้ การงานอาจจะต้องอิงทิศทางบางอย่าง มีการปรับการเปลี่ยนบางอย่างนะคะ และดาวพระพุธก็กุมร่วมด้วยไปจนถึง สิบเอ็ด กันยายน รอบระยะเวลานี้ดาวพุธเรียกว่ามีการโคจรเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้นดาวพุธเมื่อเป็นดาวลาภะเป็นดาวมรณะ หลายสิ่งหลายอย่างเกี่ยวข้องกับเรื่องของการปรับการเปลี่ยนการแก้ไข อาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องของบริวารที่มีการปรับเปลี่ยนนะคะ มีเรื่องของการโยกย้ายบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนทิศทางรูปแบบใหม่ เปลี่ยนการทำงานเป็นเรื่องของการไปทำสู่ช่องทางโซเชียลออนไลน์ หรือการดีลการทำงานกับลูกค้าต่างชาติ ลูกค้าดีลเก่าๆ ลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ ดวงดาวต่างๆ มีทั้งดีทั้งเสีย ในภพพันธุซึ่งเล็งมายังจุดนี้นะคะ มีดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะ เป็นเจ้าเรือนแห่งการสื่อสารวงสังคมแวดล้อมพี่น้องของท่านนะคะ หรือว่าเรื่องของวงสังคมการทำงาน มาอยู่ในภพพันธุแสดงว่ารอบระยะเวลานี้เจ้าชะตาอาจมีเรื่องของการไปมาหาสู่กับคนในบ้านมากขึ้นตำแหน่งภพเรือนนี้เป็นตำแหน่งเกษตรเรือนสองของดาวพระเสาร์และกลุ่มร่วมราหูค่ะ เรียกว่าเกิดเป็นดาวคู่มิตรใหญ่สำหรับดวงดาวทั้งสองดวงนี้นะคะ และราหูยังพ่วงตำแหน่งปกิณกะโชคด้วย เพราะฉะนั้นท่านมีเกณฑ์โชคลาภใหญ่จากเรื่องการเจรจาการสื่อสาร ท่านใดที่ทำธุรกรรมเกี่ยวข้องกับบ้านเรือนต่างๆ การซื้อขายบ้าน การซื้อขายรถ การจะหาหลักทรัพย์สักชิ้นมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ รอบระยะเวลาที่ดาวเสาร์และดาวราหูกุมร่วมกัน เป็นช่วงที่จะได้มีดีลเก่าๆที่เคยได้ติดต่อไว้นะคะ ติดต่อกลับเข้ามาหรือว่าอะไรที่ท่านเคยได้ปรารถนาไว้ในอดีต อาจจะมีเกณฑ์ได้รับมาครอบครอง แต่อาจจะมีลักษณะของการมีหนี้พ่วงมาด้วยเช่นกันค่ะ และเรียกว่าเวลามีปัญหาอะไรมักจะมีวงสังคมนะคะ มีผู้คนคนหมู่มากหรือว่ามักจะมีเพื่อนฝูงของท่านเข้ามาร่วมช่วยเหลือในเรื่องของสิ่งต่างๆที่ติดขัด เรียกว่าภพเรือนพันธุซึ่งเป็นภพเรือนที่สี่ของตัวท่าน เป็นเรื่องของทัศนคติ เป็นเรื่องของการศึกษาก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องของความมั่นคง บ้านเรือนคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องเครือญาติของท่าน รวมถึงเกี่ยวข้องกับวงสังคมของตัวท่านด้วย จะได้รับการสนับสนุนได้รับการช่วยเหลือในเรื่องของปัญหาต่างๆนั่นเองค่ะ เพราะมองว่ารอบระยะเดือนนี้ท่านยังคงมีปัญหาที่เกิดขึ้นเกิดจากความทุกข์ใจบางอย่างนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนั่นเองค่ะ และพอวันที่ สิบหก กันยายน พระศุกร์จะยกมาสู่ภพเรือนการงาน ดาวศุกร์เป็นดาวปัตตนิ ปัตตนิกัมมะ มีหุ้นส่วนบางคน มีคนเข้ามาร่วมหุ้น มีลูกค้าเข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือว่าอาจจะมีปัญหาด้วยก็ได้ เพราะจุดนี้ดาวศุกร์จะเล็งกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นคู่เสี้ยนศัตรู เพราะฉะนั้นระวังเรื่องของความทุกข์บางอย่างที่จะเกิดขึ้นนะคะ หรือเรื่องของความขัดแย้งก็ได้ เพราะย้อนกลับไปนะคะ ดาวพุธซึ่งอยู่ในภพเรือนนี้ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เล็งกับราหูด้วยเช่นกัน เกิดข้อผิดพลาดกับข้อตกลงบางอย่างซึ่งจะเกิดขึ้น หรือบางคนมีการถกเถียงกัน มีภาวะความเครียดเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนั่นเองค่ะ แต่เมื่อดาวพระศุกร์ยกเข้ามา ดาวศุกร์จุดนี้เป็นดาววินาศด้วย บางอย่างก็อาจจะหมายถึงเรื่องของการจบไปนะคะ ก็เรียกว่าวินาศเกิดความเสียหายได้ เกิดคดีความได้ จึงมีความสัมพันธ์ในทิศทางที่ตัวท่านอาจจะมีเรื่องของการพ่วงไปกับเรื่องเดือดร้อนที่คนอื่นทำให้ และนำพาความทุกข์ใจมาให้ในเรื่องของการงาน เพราะฉะนั้นจุดนี้แนะนำก่อนว่าพยายามรักษาในเรื่องของสภาพจิตใจตัวท่านให้ดีนะคะ ในเมื่อดาวตัวตนมาอยู่ในลักษณะแบบนี้มีเหตุของความขัดแย้งในเชิงทัศนคติขัดแย้งในเรื่องของการวิวาทะในเรื่องของข้อบทกฎหมายในเรื่องของสัญญาต่างๆที่จะเกิดขึ้น ท่านก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องคู่ธุรกรรมในเรื่องของลูกค้าคนสำคัญของตัวท่านนั่นเองค่ะ และเรามาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์ในช่วงต้นเดือนกัน หนึ่งถึงสิบหก ดาวศุกร์ราชาโชคในภพสุภะ จุดนี้เกิดโชคลาภในเรื่องอะไร ต้นเดือนถึงกลางเดือน แล้วก็ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนดวงดาวค่อนข้างแตกต่างกันนะคะ ในเรื่องของธุรกรรมที่เกี่ยวกับปัตตนิ เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนส่วนแบ่งต่างๆ เพราะช่วงต้นเดือนดาวศุกร์นะคะ ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชค ปัตตนิสุภะหมายถึงมีคู่หุ้นส่วนให้การเงิน คู่ครองคนรักช่วยเหลือเรื่องของการเงินนะคะ หรืออาจจะมีการมีรายได้เข้ามาจากการทำพันธสัญญาทำธุรกรรมต่างๆ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ แต่ดาวศุกร์ก็เป็นดาววินาศ วินาศสุภะในจุดนี้เป็นราชาโชค มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภแบบลับๆ มีเกณฑ์ที่จะได้รับโชคลาภจากเรื่องของบุญเรื่องของกุศลนะคะ หรือบางคนจุดนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้เข้าไปช่วยเหลือคนอื่นนะคะ ในเรื่องของการทำบุญการกุศลการสร้างสิ่งต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของสาธารณะ ซึ่งจะเกิดขึ้นได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ ส่วนในภพมรณะของท่านมีดาวพฤหัสสถิตอยู่ จุดนี้พฤหัสอยู่ในภพที่แปด เรียกว่าพินทุบาท เพราะฉะนั้นดาวพฤหัสเป็นดวงดาวแห่งสติปัญญาความรู้ความสามารถนะคะ วิธีแก้เคล็ดนิดนึงค่ะ ท่านอาจจะไปหาความรู้เพิ่มเติมในสิ่งสิ่งนั้น ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆเพิ่มเติม ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประเกษตรและอุจจาวิราชในภพมรณะ ท่านจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องราวต่างๆในวิถีชีวิตของตัวท่าน และเนื่องด้วยพฤหัสเป็นเจ้าเรือนการเงิน การเงินมาอยู่ในภพมรณะ การเงินได้ดีในเรื่องของการปรับการเปลี่ยน การโยกย้ายมักจะได้รับเงินหรือว่าการเปลี่ยนแปลงถิ่นฐานเปลี่ยนกลุ่มลูกค้า ก็จะทำให้ได้รับในเรื่องของการเงินเข้ามา หรือจะเป็นกลุ่มลูกค้าเก่าๆก็ได้นะคะ และพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนปุตตะด้วย เพราะฉะนั้นปุตตะในที่นี้หมายถึงลูกน้องบริวาร ลูกหลาน มีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะคะ มีเกณฑ์ที่อาจจะมีเรื่องของการห่างเหินห่างไกลเกิดขึ้น นำมาซึ่งเรื่องดีๆนะคะ หรือบางคนจุดนี้นะคะ ดาวพฤหัสกุมร่วมดาวพระเกตไปจนถึงวันที่ สิบสาม กันยายน ก็อาจจะเป็นเรื่องของบริวารที่อาจจะมีการปรับการเปลี่ยนนะคะ การให้คนเก่าออกไป การรับคนใหม่เข้ามา การเสริมทักษะต่างๆ และรอบระยะเวลานี้ก็เชื่อว่าบางท่านอาจจะมีความไม่เสถียรนะคะ ในเรื่องของปุตตะ ในเรื่องของบริวาร หรือลูกหลานของท่านรอบระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่จะนำพาเรื่องของความเดือดร้อนให้ด้วยเช่นกันค่ะโดยเฉพาะช่วงปลายเดือนไปแล้วหลังจาก ยี่สิบแปด เพราะเจ้าบ้านไปอยู่ในภพวินาศอาจมีบางอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องสาเหตุความเดือดร้อนเรื่องของคดีความเข้ามาได้ในรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะ และข้อแนะนำสำหรับดาวพฤหัสซึ่งมาอยู่ในภพนี้นะคะ พยายามศึกษาในเรื่องข้อบทกฎหมาย ศึกษาในเรื่องของความรู้เฉพาะทางที่ท่านดำเนินชีวิตอยู่ หรือว่าพยายามดูแลในเรื่องของศีลธรรมความถูกต้องอย่าไปหยิบจับอะไรที่หมิ่นเหม่กับกฎหมายนะคะ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะเป็นดาวที่คุ้มโทษคุ้มภัยก็ตาม แต่เมื่อมาอยู่ในภพนี้อาจจะมีสิ่งที่ทำให้ท่านเข้าใจผิด หรือว่าใช้ชีวิตแบบผิดทางเกิดขึ้นได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูในภพที่เล็งลัคนาของท่านเรียกว่าเล็งมายังตัว เพราะนั้นส่งผลมายังตัวท่านและสถิตในภพปัตตนิ ซึ่งหมายถึงเรื่องคู่ครองคนรัก เพราะฉะนั้นเรื่องของคู่ครองคนรักมีดาวมฤตยูกุมอยู่แน่นอนว่าเป็นดวงดาวที่อาจจะมีเรื่องราวของความผันผวนเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับว่าเจ้าบ้านไปอยู่ที่ไหนและดาวดวงใดมาสถิตกุมร่วมด้วยค่ะ และในรอบระยะเวลาที่ดาวมฤตยูกุมลัคนาอาจมีความผันผวนทางด้านภาวะจิตใจอารมณ์ความไม่มั่นคงนะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของสุขภาพของคู่ครองคนรักเข้ามาด้วย เช่นกันในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะและพอวันที่ สิบสาม ค่ะ ดาวพระเกตุจะยกมากลุ่มร่วมก็เรียกว่าดาวคู่นี้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับปฏิภาณนะคะ เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเกี่ยวข้องกับของเก่าก็ได้ มีความคิดที่เป็นเลิศสำหรับคู่ครองคนรักของท่าน เพราะดูจากเจ้าบ้านคือดาวพระศุกร์นะคะ มาอยู่ในภพสุภะช่วงครึ่งเดือนแรกมีเกณฑ์ที่จะมีไอเดียแปลกๆในเรื่องของ การทำรายได้ในเรื่องของสิ่งที่คิดอะไรแปลกแหวกแนวออกไป มีเกณฑ์ได้ท่องเที่ยวร่วมกันนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปดื่มไปสังสรรค์ร่วมกันในช่วงรอบระยะต้นเดือนค่ะ แต่พอวันที่ สิบหก กันยายน ดาวพระศุกร์จะยกสู่ภพเรือนการงาน จุดนั้นศุกร์เล็งเสาคู่เสี้ยนศัตรู อาจมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้นได้กับคู่ครองคนรักของท่าน หรือตัวท่านอาจมีความขัดแย้งกรณีที่ทำงานร่วมกับคู่ หรือคู่ครองคนรักของท่านอาจมีเรื่องของการสื่อสารผิดพลาดกับคนในบ้าน มีปัญหากับเครือญาติพี่น้องของตัวท่านได้ในช่วงรอบระยะเวลานี้นั่นเองค่ะสำหรับคนโสดนะคะ ช่วงครึ่งเดือนแรกมีเกณฑ์ได้พบเจอความรักที่ดี ความรักจากแดนไกลจากทางไกลชาวต่างชาติ ความรักที่มาจากบุญกุศลนำพา เรียกว่าความรักเกิดเป็นราชาโชค แต่หลังจากวันที่ สิบหก ดาวพระศุกร์เล็งดาวพระเสาร์รอบระยะเวลานั้น อาจมีเรื่องของความทุกข์ใจบางอย่างในเรื่องหัวใจเรื่องความรักสำหรับคนโสดเข้ามานั่นเองค่ะ แต่ช่วงต้นเดือนก็เรียกว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีที่จะมีเรื่องของความใจฟูใจฟื้นขึ้นมาในเรื่องของการจะได้เงินทองได้ในเรื่องของการได้รับความช่วยเหลือจากคนรักจากคู่รักหรือจากเพศตรงข้ามนั่นเองค่ะ ดวงชะตาเป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนการที่ท่านมีผลของการกระทำต่างๆ เป็นทิศทางบ่งบอกและทิศทางที่จะวัดในเรื่องของดวงชะตาของท่านเป็นหลัก ดิฉันกำลังจะบอกว่าดวงดาวเป็นแค่ส่วนหนึ่ง การกระทำของท่านจะเป็นตัวหลักในการกำหนดชีวิตของท่าน หากอยากรู้อนาคตดูที่ปัจจุบัน อยากรู้ปัจจุบันย้อนกลับไปอดีต ไม่มีใครหนีเรื่องของกรรมพ้นนะคะ เพราะฉะนั้นให้ยึดหลักของศีลธรรมเป็นที่ตั้งของชีวิตค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์กันด้วยท่านใดสนใจสมัครสมาชิก วี ไอ พี เพื่อรับฟังการพยากรณ์ล่วงหน้านะคะ ดิฉันปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนี้แล้ว สนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่าง และสนใจเรียนโหราศาสตร์ไทยนะคะ แบบหลักสูตรออนไลน์ สอนกันแบบตัวต่อตัวทักมาหาดิฉันได้ค่ะ เพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่วาสนานำพาดวงชะตาของท่าน ให้ไปสู่จุดที่ท่านปรารถนานะคะ และรักษาสุขภาพกันด้วย สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก สวัสดีค่ะ